สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนครับผม วันนี้เราอยู่กับ All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับซีรีส์หนทางผ่านนะครับผมซึ่งในวันนี้เห็นฉากหลังก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมจะมาทำอะไรนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนลง tower ให้ครบ 100 ชั้นแบบง่ายๆนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าคนอื่นอ่ะเขาใช้เซตอะไรในการลง tower แต่ละชั้น หรือว่าใช้เซตอะไรในการเคลียร์ tower จนถึง 100 นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะใช้เซตนี้นะครับเพียงแค่เซตเดียวนะครับจะทะลุตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึง 100 เลยนะครับเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับก็ใช้เซตเดิมแต่เรามาลองดูกันนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยเซตนี้ยังจะสามารถใช้ทะลุยัน 100 ได้อยู่หรือเปล่านะครับแล้วชั้นไหนเนี่ยยากบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมก็ได้ไปทดลองลงมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ20 ชั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแบ่งตั้งแต่ 20 ขึ้นไปนะครับผมจะแบ่งเฉลี่ยเป็น20ถึง30 30ถึง40 อะไรอย่างนี้นะครับจนครบ 100 นะครับ part ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ลงแบบตูมเดียวเป็นฉากข้าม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 แบบครั้งก่อนแล้วนะครับก็อาจจะเป็นคัดมาเฉพาะ 10ถึง20 หรือ 20ถึง30 ช่วงไหนที่มันเป็นด่านที่ยากอย่างด่านบิ๊กมัมหรือว่าด่านทางตรงที่ฉากเหมือนจะเป็น เกี่ยวกับของลูฟี่หรืออะไรสักอย่างนะครับก็เดี๋ยวจะคัดเฉพาะด่านยากๆมาให้นะครับถ้าเกิดไม่มีผมก็จะหาด่านที่น่าเอามาสอนวิธีการเซตตัวเอามาลงให้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ 20ถึง 30 กันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปอยู่กันในด่านที่ยากของ 20ถึง 30 กันเลยแล้วกันนะครับเอาละครับผมในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในน่าจะด่านที่ 20 นะครับก็เจอด่านบิ๊กมัมแล้วนะครับหลายๆคนก็จะบอกว่าด่านนี้ยากหลายๆคนก็จะบอกว่าด่านนี้ง่ายนะครับมันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ ไม่ได้เชิงยากแล้วก็ไม่ได้เชิงง่ายขนาดนั้นนะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะเซตตัวฟาร์มเงินเป็นตัวถังดำน้ำไว้1ตัวนะครับแล้วก็ให้นานันชาเนี่ยวางไว้ฝั่งละ1ตัวก่อนนะครับก็ให้เคลียร์ตัวธรรมดาไปก่อนจนกว่าเนี่ยเราจะมีเงินนะครับวางทันจิโร่นะครับแล้วเราค่อยเอาทันจิโร่เนี่ยไปเคลียร์ตัว element ได้นะครับเพราะว่าตัว element เนี่ยยังไงก็เดินช้าอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นก่อนใดผมก็ขออนุญาตไม่เปิดคูณนะครับเนื่องจากว่าผมกลัวผมจะอธิบายได้ไม่ทันนะครับก็เดี๋ยววางตัวไว้ซ้ายและขวาอย่างละ1ตัวก่อนนะครับเสร็จแล้วก็อัพเงินเลยนะครับผมช่วงต้นเกมเนี่ยสำหรับผมก็จะทำไว้ประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรและผมก็จะค่อยๆเปิดคูณเข้ามานะครับตอนนี้นะครับเราสามารถปรับนารัญชาเป็นลาดได้นะครับเพื่อหาเงินเพิ่มนะครับแล้วเราก็เซตทันจิโร่ไว้นะครับประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราเซตทันจิโร่เสร็จแล้วนะครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถกลับมาโฟกัสการอัพเงินได้เต็มที่เลยนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยอีกนานเลยนะกว่าจะเข้าถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็เราเซตทันจิโร่ที่หลังได้อยู่แล้วนะครับพอถึง ประมาณนึงละกันนะครับ ใช้คำว่าประมาณนึงละกันนะครับ ผมก็จะมาทำการเคลียร์ unit ให้ไวขึ้น โดยการเซตหมายเลข 17 ไว้บริเวณนี้นะครับ1ตัว แล้วก็บริเวณนี้นะครับ1ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราเซตได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เกมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมากๆแล้วนะครับเราก็เอาหมายเลข 17 ค้ำให้ครบทุกทิศที่ออกมาเลยนะครับ แบบนี้ นะครับผมหลังจากที่เราเซตครบแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ unit ที่ออกมาเนี่ยถูกเคลียร์ไปอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะเราก็จะเซตเพิ่มไปนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวหนึ่ง last ตัวหนึ่ง first ไปเลย เพราะว่าตัวที่ first เนี่ยมันจะติดพวก element พวกนี้นะครับทำให้ค่า unit ที่เดินไปข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้วางทันจิโร่เนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันเคลียร์เร็วๆนะครับผมแนะนำทันจิโร่ตรงนี้อัพไปก่อนเลยนะครับ3ขั้นเอาแค่ขั้น Full AOE พอนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ด่านนี้ก็จะผ่านไปแบบง่ายดายเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมหมายเลข 17 เนี่ยมันจะมาโฟกัสการโจมตีที่ตัว Element นะครับทำให้ตัวที่เพิ่งออกมาเนี่ยมันจะไม่ถูกฆ่าทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันตีมั่ว เราก็วางทันจิโร่ดักไว้และอัพไป 3 ขั้นนะครับ ตัวที่เป็นทันจิโร่ไม่ได้อัพขั้นเนี่ยเราสามารถขายทิ้งได้เลยนะครับ ส่วนตัวตรงกลางเนี่ยใครอยากอัพเล่นก็อัพได้เลยนะครับ เพราะว่าเราใช้งบประมาณการอัพเงินเนี่ยเพียงแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็มีหมายเลข 17 ค้ำก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการจบ raid นี้นะครับ ใช้คำว่า raid ไม่ได้สินะ ต้องใช้คำว่า tower ชั้นนี้นะครับ ก็ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นที่ 20 นะครับ ก็เป็นชั้นที่ได้ Stardust พอดีเนาะ เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยผม 19 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 20 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะอัดไปจนถึง 30 นะครับ ถ้าเกิดเจอด่านไหนที่เป็นด่านยากอีก เดี๋ยวผมจะนำมาคัดมาลงให้นะครับ ว่าวิธีการเซตเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมสำหรับบิ๊กมัมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ ผมขออนุญาตข้ามไปถึงด่านถัดไปที่ยากเหมือนกันเลยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นบิ๊กมัมอีก หรืออาจจะเป็นด่านที่เป็นเส้นตรง 3-4 เส้นนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยหวาดกลัวด่านนั้นกันนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปอยู่กันในอันที่ยากอันถัดไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้มันก็จบแล้วนะครับ เราอุดรูทั้ง 4 ทางออกไปแล้วนะครับ ก็จบไปสุดๆอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมเจอกันครับ โอเคครับผมก็ลงไปถึงประมาณสักชั้นที่ 30 แล้วนะครับ ก็รับ Stardust ของชั้นที่ 30 มาแล้วนะ ในส่วนของ EP นี้นะครับ Tower ที่เราไปลงกันก็ตั้งแต่ 19 20 นะครับ ถึงชั้นที่ 30 นะครับ ก็มีด่านยากเพียงแค่ด่านเดียวนะครับ ก็คือด่านบิ๊กมัมแต่ถ้าเกิดใครใจเย็นนะครับ ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะลุกลี้ลุกลนก็ลงทันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ 20-30 เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครอยากนำเซตนี้ไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะลงง่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันง่ายกว่านี้ สามารถปรับเปลี่ยนตัวเอาถังน้ำออก เอาหมายเลข 17 ออกเอานารัญชาออกแล้วไปใช้พวกคาตานุงคาตานะอีวานคอฟอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับเซตนั้นก็สามารถลงได้เหมือนกันแต่ที่ผมไม่ค่อยมั่นใจที่จะเอาอีวานคอฟไป เพราะผมกลัวว่าลงไปใน tower นะครับแล้วจะเจอ raid ที่เป็น ธาตุสายฟ้า หรืออะไรทำนองนี้นะครับทำให้อีวานคอฟเนี่ยตีเบาลงนะครับผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ลง tower มาเจอบ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นธาตุแปลกๆที่เราไม่ค่อยเจอตาม raid อย่างเช่นพืชสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนธาตุขาประจำอย่างน้ำไฟมืดสว่างอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเจอใน tower สักเท่าไหร่อันนี้คือเท่าที่ผมสังเกตมานะผมรู้สึกว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเลยคิดว่าธาตุ ขายดีอย่างนารัญชาคือธาตุไฟอย่างเงี้ยลงไปโอกาสที่จะเจอธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับก็เลยเลือกเป็นนารัญชาไปแทนนะครับแล้วก็ส่วนหมายเลข17เนี่ยผมกะว่าถ้าลงไปแล้วเจอธาตุสายฟ้าผมก็ใช้หมายเลข17ได้นะครับลงบ่อยๆอ่ะมันก็จะเจอบ่อยเป็นพวกธาตุสายฟ้าหรือว่าธาตุพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับพืชเราก็ใช้นารัญชาสายฟ้าเราก็ใช้หมายเลข17อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับ part นี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถึง20ไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับหนทางผ่านโซโร่ tower 0 ถึง 100 นะครับแต่เราแอบไปเล่นมาแล้วถึง20นะครับก็กลายเป็นว่า 20 ถึง 30 ก่อนแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ